เลขอะไรลูก
ตรง
เลขขึ้นอยู่สิลูก
ไง
กำลังลงแล้ว อันนี้คือเร็วสุด
ใช่ครับ20 กิโลเมตรอะ
มากเลยอ่ะ
คงชาตินี้คงไม่มีทางได้เล่นวิ่งความเร็วระดับนี้หรอกมั้งเนี่ย เร็วเกิน
โหมันเร็วเกินไป
ไอ้อันนี้ก็คือเวลา
400 เมตรวิ่งรอบสนาม
ระยะทางรอบหนึ่ง
ครับผม
อ๋อ
อันนี้คือ safety นะครับเวลาน้องจะเดินหนีขึ้นไปก็ให้หนีบแค่ชายเสื้อ
อืม อืม
มีอะไรก็กระตุกออก เครื่องก็จะหยุด
หยุดแล้วหยุดเลยเออ โอเค
รบกวนเดี๋ยวขอยืมโทรศัพท์ที่ต่อบลูทูธ
ต่อบลูทูธ
ครับผม ครับเราจะเลือกโหมดใดโหมดหนึ่งส่วน speed กับความชันนะครับเราเพิ่มเองทีหลังได้อย่างเช่นผมเลือก
อืม
time นะครับ
รับ 30
โหมดครับ30 นาทีเราอาจจะเพิ่มเองได้ประมาณสัก40เรากด start พอ start เครื่องเสร็จครับ speed กับความชันเราเพิ่มเองทีหลัง แต่ถ้าเป็นโปรแกรมอะครับพี่จะเป็นค่าโรงงานที่ตั้งให้อยู่แล้วก็คือ speed เพิ่มที่2เลย
อืม
ครับผมแล้วก็เวลาเราเพิ่มเองได้ มันก็จะนับถอยหลังโรงงานเหมือนกัน
อืม
ครับผม มีอยู่12โปรแกรมนะครับในคู่มือมีบอกอีกทีหนึ่ง
โอเคครับ
ครับผม แต่ปกติเราก็จะวิ่งหน้า standby อยู่แล้วก็คือโหมดปกติก็คือของเครื่องเลย ครับผม มันก็จะมีเชื่อมต่อแอป Zwift ได้แอป Zwift นี่คือต้องโหลดก่อนนะครับ
อ่าไอ้นี่ปุ่ม
ปุ่มสตาร์ทครับพี่ปุ่ม stop
อ๋อสตาร์ทนี่ stop โอเค
ครับผม อันนี้จับสองมือจะเป็นที่วัด heart rate ครับจับสักพักจะวัดตรงนี้
อืม
จะวัดคร่าวๆนะครับไม่ได้วัดตรง
ได้ได้
ครับผม ส่วนน้ำมันนะครับพี่เดือนหนึ่งหยอดครั้งหนึ่งครับ หรือมีเม็ดสะเก็ดดำๆ
อันนี้เป็น auto ป่ะ
อันนี้มันเป็นรอยเหรอเนี่ย
ใช่ครับ อันนี้มันเป็นรอยต่อของ
มันเชื่อม
อ๋
สายพานครับพี่
เชื่อมสาย
อ
ถ้าสมมติว่าเราเปิด speed สูงๆแล้วมันมีเสียงตึกตึกตึกก็คือไอ้รอยต่อของสายพานเนี่ยมันไปดึงกันมอเล่ด้านหลังและด้านหน้า มันจะเกิดเสียงครับ
อืม
แต่ถ้าเราวิ่งปั๊บ
แต่ไม่ได้ผิดปกติใช่ไหม
ไม่ได้ผิดปกติครับพี่มันจะเป็นเสียงปกติของรอยต่อสายพานอยู่แล้วครับผมถ้าเรายิ่ง
อ๋อโอเค
speed สูงๆมันเสียงมันจะยิ่งดังครับผมแต่ถ้าเราวิ่งปกติประมาณ
มันจะยิ่งเร็ว
สัก9หรือ10หรือ8อย่างเงี้ยครับเราขึ้นไปวิ่งใส่รองเท้าวิ่งด้วยครับคือเสียงน้ำหนักเท้าครับผมมันก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมปกติ
เสียงรองเท้า
ถ้าเป็นน้ำมันหยอดตรงนี้ครับ เดือนหนึ่งหยอดครั้งหนึ่ง
อืม
ก็ 1/3 ของขวดก็ได้
อืมหยอดเยอะ
ครับผม
หยอดเยอะปะ
1/3ของขวดครับพี่
อ๋อ 1/3 โอเคนี่ไงมันกด
ครับผม
อ๋อ อืม
ใช้ได้หลายเดือนอยู่ครับ
มันจะมีที่เก็บอยู่ข้างในใช่ไหม
ใช่ครับพี่หยอดแล้วก็เปิดเครื่องให้มันทำงานเองประมาณ2 นาทีถ้าเราไม่ได้ขึ้นไปวิ่งนะครับ
อ๋อ อ่า
ครับผมหรือเรารู้สึกวิ่งฝืดๆเราก็ค่อยหยอดก็ได้
ได้
ในกรณีที่ต้องหยอดเลยก็คือมีสะเก็ดเม็ดดำๆครับตกหลังสายพานอันนั้นคือสายพานแห้งมากครับ
อ๋อ
ครับผมมันจะเป็นสะเก็ดดำๆตกอยู่ด้านหลัง
อ่า
อืม
สายพานใช้ได้ประมาณ 4-5 ปีครับพี่
เอาถ้า4-5 ปีแล้วอาการมันเป็นยังไง
สายพานมันจะแล้วแต่คนวิ่งครับแล้วจะรู้สึกว่าใช่ครับมันจะรู้สึกได้เองใช่ครับ
จะรู้สึกเหรอ หย่อนเหรอ
ไอตัวนี้คงจะเรียบไปเลยวะเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อถ้าเราใช้งานเยอะๆหนักๆใช่ไหม
ครับผม
อย่างนี้มันเปลี่ยนได้ไหมถ้า
เปลี่ยนได้ครับ
เห็นได้
อ๋อเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่
ครับผม อันนี้คือถ้าเปลี่ยนนะครับอันนี้คือก็อยู่ประมาณ 4,500 อะไรอย่างเงี้ย 4,000 เพราะว่าเขาจะวัดความกว้างครับแล้วก็ความยาว
อ๋อ
อืม
ครับผมว่าเครื่องเท่าไหร่อันนี้ก็คือจะเป็นเชื่อมอย่างนี้เลยรอยต่อ
มีที่บริษัทรับเปลี่ยนไหม
มีครับพี่
จะได้เก็บเบอร์ไว้
โอเค
อันนี้ก็ต้องเป็นหกเหลี่ยมนะครับด้านหลังความหย่อนสายพานแล้วก็กินสายพานกินไปด้านใดด้านหนึ่ง
องศาซ้ายขวา
ถ้าเป็นหกเหลี่ยมด้านนี้นะครับด้านซ้ายถ้าหมุนซ้ายครับพี่1/4รอบครับ เนี่ยครับ เสียบเข้าไปแล้วใช่ไหมครับพี่ก็
อืม
เปิดเครื่อง speed ที่12เลยกดที่คีย์ลัดเลยครับ
อืม12
หน้าจอครับผม12หรือ10เปิดเสร็จปุ๊บ ถ้าสมมติมันกินไปด้านขวาใช่ไหมครับเราหมุนมาทางซ้าย
อืม
1/4รอบหรือ90องศา
อืม
แล้วก็ปล่อยให้มันกินไปเองครับพี่
อืมโอเคเข้าใจละ
ถ้าเราโอเคแล้วเราก็แค่ดึงออก ครับผม ถ้ามันกินไปด้านซ้ายเราจะให้มันมาด้านขวาเราก็หมุนมาขวามันก็จะกินมา
อืม
หายา
ด้านนี้นะครับหมุนซ้ายก็จะไปซ้ายหมุนขวาก็จะมาขวา
อืม
แต่ถ้าด้านนี้ตรงข้ามนะครับพี่
อ่า
หมุนซ้ายกินขวาหมุนขวากินไปซ้าย
อ่า
มันจะตรงข้ามกับด้านนี้
โอเค
แนะนำก็คือถ้าหมุนด้านนี้บ่อยแล้วก็คือให้มันมาหมุนด้านนี้บ้างเพราะมันจะมีแกนอยู่ด้านใน ครับผม
ได้ไหมเก็บ
ในเฟรมอันนี้ถอดได้นะครับแต่มันจะมีน็อตอยู่5ตัวมีด้านข้างนี้
อืม
แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ด้านล่าง
อืมโอเค
ถ้าดูคลิปใน YouTube ปรับก็ตามนั้นเลยครับพี่
ครับผม
ครับ อันนี้ยกเก็บได้
ครับ
ยกขึ้นเลยครับ ให้มันดัง แล้วมือนะครับมือดันขึ้น หยิบสีส้มนะครับแล้วปล่อยมือด้านบนครับให้มันลงเองแค่นี้
อ๋อมีโชค
อืม
มีโชคไฮดรอลิก ถ้าจะทำความสะอาดก็อย่าฉีดแอลกอฮอล์เข้าหน้าจอโดยตรงนะครับ ให้ฉีดใส่ผ้าแล้วค่อยเช็ดถ้าจะเช็ดแอลกอฮอล์นะครับ
อืม อ๋อ
ครับผมแต่
เช็ดน้ำน้ำ
วิธีที่ safe ที่สุดก็น้ำเปล่า
โอเคแค่นั้นก็พอ
เอาผ้าชุบน้ำเปล่าแล้วก็เช็ดได้ทั้งเครื่องเลยทั้งสายพานเลยครับ
ได้ อืม
โอเค
ครับผม
โอเคครบแล้วนะ
แล้วก็มีโปรแกรม Zwift ที่ผมบอกไปก็คือโหลดแอปมาก่อนไม่เสียตังค์ครับ
อืม
เราโหลดสวิตช์ฉันโหลดไว้แล้ว
สมัคร อันนี้จะเป็นปุ่มเหมือน power ด้านหน้าไม่ใช้ก็ปิดนะครับพี่
อ๋อ
แต่ถ้าเราไม่ได้สังเกตตรงนี้ครับถ้าไฟปล่อยไปสักพักหนึ่งหน้าจอจะดับ
อ๋อ
แบบดำหมดเลย เราต้องเอามือไปแตะปุ่มใดปุ่มหนึ่งตรงนี้ครับคีย์ตรงนี้
อืม
เดี๋ยวมันจะสว่างขึ้นมาเหมือนเดิม
อืม
บางทีมันพักหน้าจอเราไม่ทันสังเกตนะครับเรานึกว่าเราปิดแล้ว
อืม อ่านึกว่าปิดแล้วเนาะ
ใช่ครับเปลืองไฟ อันนี้ก็เวลายกเก็บ
ยกพับ
หลบไปหลบ
แล้วก็เวลาพี่จะย้ายนะครับ
แล้วขยับ
อ่า
ก็ สาย
มันมีล้ออยู่
คล้องไว้อย่างนี้เลยครับพี่มันจะได้ง่ายๆ
อืม
แล้วเราเสียบค้างไว้ได้ไหม
เสียบค้างอันนี้ปลั๊กเสียบค้างไม่ได้ครับแต่เวลาเก็บสายเราจะยกย้ายครับต้องมาไว้อย่างนี้เพราะว่าถ้าพี่ย้ายคนเดียวครับมันจะไม่มีคนจับสายข้างใน
อืม
มันมีสวิตช์มันมีสวิตช์ข้างหลังอยู่
ใช่ครับก็คือตรงนี้นะครับพี่
อ่า
แล้วก็เท้ายันตรงนี้นะครับด้านล่าง
อืม
กดเข้าหาตัวครับ45องศา
อืม
มันก็จะเข็นได้
โอ้ยน้อง
เอ๊ะมันโอเคมากสิ
คุณเกล
หยุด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 